ก่อนที่ผมจะได้รับการแต่งตั้งนี้ อยากจะเรียนว่าผมอยู่กับพรรคไทยรักไทย นะครับมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับจนมาถึงปัจจุบันกลับมาใหม่อยู่ที่นี่ ผมรู้จักสส ที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาจำนวนมาก นะครับ และผม ได้มีการ ดูข้อมูลนะครับจากกระแสโซเชียลมีเดียทั้งหลาย นะครับแล้วได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน หลังจากที่ทาง พรรค ประชาชนไปสนับสนุนให้ท่าน อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีตัวเลขทางโซเชียลมีเดียออกมาชัดเจนว่ากระแสทางพรรค ก้าวไกลประชาชนจะตกลงอย่างมาก และที่ผ่านมา ทางพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตของเรา เป็นการชนกับทางพรรค ประชาชนโดยตรง เพราะฉะนั้นการที่กระแสเขาตกลงนะครับเราก็จะได้ตัวผู้สมัครเพิ่มเติมขึ้นมาชนะเขาที่แพ้กันเล็กน้อยนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับไม่ใช่ว่าท่านลองคอยดูตอนเลือกตั้งผมตั้งเป้าหมายว่า สองร้อย บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้ว คอยไปพิสูจน์กันครับตอนเลือกตั้งนะครับ แล้วที่บอกกระแสที่บอกออกไปเนี่ยนะครับทุกคนตอนเนี้ยทางเมื่อท่าน หัวหน้าพรรคยืนยันสู้เต็มที่ แล้วเขาก็มาถามผมว่าท่านสมศักดิ์ว่าอยู่ไหม ผมบอกอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่น ลองดูว่าพิสูจน์คำพูดผมครับว่าเป็นเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับ
ดิฉันมีความภูมิใจที่ได้แต่งตั้งท่านสุริยะนะคะ